ก็ ขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูภาวนากิจจาธร วันนี้ได้มาพบพระอาจารย์ สมุทัยวิสารโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ ที่เจดีย์ ชัยมงคล ผาน้ำทิพย์เนาะ ผาน้ำย้อย วันนี้เก้ากับผม ได้เดินทางลงมาจากพระธาตุพนม ได้ ไปร่วมปฏิบัติธรรมกันตลอดทั้งคืน พอดีช่วงเช้ามารับฉันบิณฑบาตที่นิคม คำสร้อยแล้วก็แวะมากราบ หลวงปู่ล่า แล้วก็เลยมาที่เจดีย์ชัยมงคล ก็เลยมาเจอ พระอาจารย์สมุทัย แล้วก็คณะสงฆ์พร้อมทั้งแม่ขาวแม่ชี ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญที่ไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ แต่ก็ดีใจเห็น พี่น้อง ชาวพุทธเรา ยังมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนา ไม่ว่าไปที่ใด ก็เห็นผู้คนมีศรัทธาต่อวัดต่อวา โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อข้อวัดในการประพฤติปฏิบัติ ได้ขึ้นไปเยี่ยมวัดภูเจ้าก้อก็เห็น ความเรียบร้อยความงดงาม ของวัดวาอารามและความเป็นอยู่ของคณะสงฆ์ เมื่อวานตอนเข้าไปก็ได้ไปแวะวัดหลวงปู่สิงห์ทอง วัดป่าสุนทราวาส นะก็เสียดายว่าไม่ได้ฟังธรรม วันที่ 11 คืนวันที่ 11 หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมแสดงธรรม วันที่ 12 เป็นหลวงพ่ออินทวาย แต่ว่าผมก็ต้องไปแสดงธรรมที่พระธาตุพนมก็เลยไม่มีโอกาสฟัง แต่ก็เห็นผู้คน มีความศรัทธาเลื่อมใส ในพระศาสนาในศีลในธรรมในข้อวัดปฏิบัติ ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่ ก็ พระศาสนาก็คงจะได้อยู่เป็นที่พึ่ง ของมวลหมู่มนุษย์เทวดาอีกมากมาย แม้แต่พวกเรามาพบกันคณะสงฆ์มาพบกัน ญาติโยมมาพบกันก็อยู่ในกิริยาอาการที่ เราเดินตามเส้นทางของธรรมมีความเคารพ มีความยำเกรงต่อกันและกันมีความเคารพนับถือ ถึงเราจะคุ้นเคยกันมาก่อนอย่าง พระอาจารย์ไทย ตั้งแต่10 กว่าปีเนาะ10 กว่าปีเกือบ20 ปี ตั้งแต่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดเก่าบ่อก็ได้คุ้นเคยกับพระอาจารย์ไทยเป็นอย่างดี ไม่รู้ว่าใครไปไหนบ้างจารุอยู่หรือยังจารุไปไหนแล้วไปแล้วบ่ ไปอยู่กรุงเทพบ่
ไปเรียนพอดี
อ๋อไปเรียนหนังสือ ครับ ก็หลายๆรูปเนาะ ก็การเวลาผ่านไปแต่ว่า ความศรัทธาในศีลในธรรม ของพวกเราของคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ยังประพฤติปฏิบัติ เป็นแบบเป็นอย่างเป็นขวัญเป็นกำลังใจกับญาติโยม ได้ทราบว่าทางพระอาจารย์ไทยพร้อม คณะก็มาจากการไปปฏิบัติศาสนกิจ บ้านผืออุดรเนาะ
อำเภอบ้านผือครับ
ครับ บ้านผือผมก็ไม่ได้ไปบ่อยอยู่เด้ ตำบลเมืองพาน ตำบลเมืองพานเนี่ยไปบ่อยๆก็เป็นสาขาหลวงปู่ทองใบ ครับก็เขาก็งดงามอีกแบบ ญาติโยมก็ศรัทธาดีดีเหมือนกัน นั่นแหละจึงบอกว่า เมื่อเรามาในถิ่นที่มีครูบาอาจารย์ สอนศีลสอนธรรมนำพาสู่การประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะในแนวพระกรรมฐานเนี่ย มันเหมือนพระศาสนาเรามั่นคงแข็งแกร่ง เราไม่มองไปด้านอื่นถ้ามองไปด้านอื่นก็จะ มีความรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็จึงไม่แปลกที่ เราจากที่ทราบว่าพระพุทธองค์ตรัส ไว้หากพุทธบริษัทยังเป็นอยู่โดยชอบ โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ เพราะเราเห็นภาพที่ดีที่งามมันมีขวัญมีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติ นี่อย่างเรามาพบกันอย่างนี้ ญาติโยม ก็นั่ง อยู่ด้วยอาการสงบแม้แต่ผู้ไปผู้มาผ่านไปผ่านมา ก็ให้ความสนใจ นั่นหมายความว่ามีความเคารพในสถานที่ เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เคารพในการประพฤติปฏิบัติมีความเอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย ก็คงจะใช้เวลา พุทธนี้ก็ขอกราบถวายความเคารพไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูภาวนากิจจาธร เกล้ากับผมก็คงจะยังไม่มีเวลาเข้าไปกราบ นมัสการหลวงพ่อ เพราะภารกิจตอนนี้ก็ยังมากๆอยู่ อีกวันสองวันก็คงจะลงจังหวัดกาญ ไปรับพระกลุ่มหนึ่งที่ ไปเดินที่แรกไป เลี้ยงอาหารเด็กกะเหรี่ยง แต่ก็ กลุ่มหนึ่งทั้งพระทั้งแม่ชีก็จะเดินจากอุ้มผางออกไปที่ สังขะวัดหลวงพ่ออุตตมะ ก็คงจะออกไปประมาณวันที่15ผมก็ไปเจอโรงเรียนก็ภาวนาไว้จะสร้างบ้านพระครูสองหลัง บ้านพระครูสองหลังหอพระพุทธรูปหนึ่งแห่ง หนึ่งหลังเพื่อ ให้โรงเรียนได้กราบได้ไหว้ชุมชนได้กราบได้ไหว้ ถ้า มี เวลามีจังหวะเหมาะๆก็จะไปกราบถวายความเคารพหลวงพ่อเนาะ ก็ฝากพระอาจารย์ไทยคณะไปกราบเรียนถวายความเคารพ
ลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงตาก็จะดูที่ผมเอาไปลงในกลุ่มของวัดบ้านเก่าบ่อด้วยกัน
ต่อหลวงพ่อด้วย ครับ
เป็นตัวแทนทำงานให้งานเผยแผ่วัดบ้านเก่าบ่อ
ครับสาธุครับ เป็นบุญด้วยกัน ครับถวายดอกไม้หลวงปู่ด้วยกันเนาะพระอาจารย์ไทย1,000ผม 1,000แล้วก็ถ่ายทอดไปเลย ญาติโยมร่วมกันเด้อ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ มาจากอำเภอบ้านผืออุดรไปทำงานเผยแผ่ธรรมะ ไปเจอที่ภูเจ้าก้อก็กลุ่มหนึ่งมาเจอที่นี่ก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส ก็เลยจะได้ถวายดอกไม้หลวงปู่ศรีร่วมกัน ถือว่าบุญร่วมกันเนาะ มา เอานี่เลย ด้านหน้าบ่
ด้านหน้าจะดีนะ
ไปด้านหน้าปะ ญาติโยมก็ขยับไปเด้อ มาจ้ะ ถือว่าเป็นโอกาสวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดป่าโนนกุดลม เป็นญาติกัน ขอสถานที่ญาติโยมนิดหนึ่งเนาะเอาบุญด้วยกันเด้อถวายดอกไม้หลวงปู่ด้วยกัน เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปทีหลัง
เอาบุญด้วยกันเด้อ
ขยับไปอีกนิดนึงอาจารย์นั่งเฮี้ยงคูกัน พระอาจารย์ไทยกันเลย พระอาจารย์ขยับ พาเราขยับขึ้นมา ไปฝั่งนี้ด้วย ไปฝั่งนี้ด้วยไปให้มันเสมอกัน โยมผู้ชายโยมผู้ชายมาแถวนี้มา ญาติโยมก็ด้วยกันเด้อเอาบุญด้วยกัน พร้อม กราบ
ยกมืออาจารย์
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกโรมาเส โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าพร้อมกันเนาะ มหาเทเรปามาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังคามตุโนพันเต มหาเท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมถุโนพันเต มหาเท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมถุโนพันเต นิมนต์อาจารย์ กราบพร้อมกันอีก3 ครั้ง ได้ทราบข่าวว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนากิจจาธร ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นัก ก็อยากจะชวนพวกเราได้เจริญสมาธิสักเล็กน้อย สัก3 นาที 5 นาที ถวายเป็นอาจาริยบูชา ก็เจริญพรญาติโยมด้วยกันเด้อ ทำสมาธิด้วยกันสัก3 นาที 5 นาที จะได้โชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุข ทำใน นั่งที่เราสะดวกจะพับเพียบก็ได้อะไรก็ได้ สัก3 นาที 5 นาทีขออนุญาตสถานที่ตรงนี้นิดนึง นิมนต์อาจารย์เนาะ หันหน้าไปทางนี้ก็ดี ขอโอกาสขออนุญาตญาติโยมเด้อ ก็คงจะสมควรแก่เวลา ถ้าเราจะใช้เวลามากกว่านี้ก็เกรงใจพี่น้องที่ต้องใช้สถานที่นี้ด้วยกัน ก็ขอท่านทั้งหลายได้ขยับขยายจากการทำสมาธิ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจ น้อมถวาย บุญกุศลเป็น อุปถัมภกกรรมเป็นอาจาริยบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูภาวนากิจจาธรเด้อ ประนมมือน้อมจิตน้อมใจถวายบุญ ตั้งนะโมพร้อมกัน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเซ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขออาราธนา
ขออาราธนา
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
มีคุณของพระพุทธเจ้า
คุณของพระพุทธเจ้า
คุณของพระธรรม
คุณของพระธรรม
คุณของพระสงฆ์
คุณของพระสงฆ์
และอำนาจแห่งบุญกุศล
และอำนาจแห่งบุญกุศล
ที่เหล่าลูกหลาน
ที่เหล่าลูกหลาน
ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว
ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ประกอบกับเมื่อคืนนี
ป้ระกอบกับเมื่อคืนนี้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ได้ไปปฏิบัติธรรม
ได้ไปปฏิบัติธรรม
เนสัชชิกังคะธุดงค์
เนสัชชิกังคะธุดงค์
ไม่นอนตลอดทั้งคื
ไม่นอนตลอดทั้งคืน
น ที่พระธาตุพนม
ที่พระธาตุพนม
ขอบุญกุศลนี้
ขอบุญกุศลนี้
จงเป็นอุปถัมภกกรรม
จงเป็นธรรมกรรม
รักษาธาตุขันธ์
รักษาธาตุขันธ์
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระครูภาวนากิจจาธร
พระครูภาวนากิจจาธร
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
อยู่เป็นร่มโพร่มไทร
อยู่เป็นร่มโพร่มไทร
ของลูกของหลาน
ของลูกของหลาน
ลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์ลูกหา
เหล่าพุทธบริษัท
เหล่าพุทธบริษัท
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
ปวงเหล่าเทพเทวดา
ปวงเหล่าเทพเทวดา
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดไป
ตลอดไป
สิ้นกาลนานเท
สิ้นิกาลนานเทอญ
น ถือโอกาสกราบลาหลวงปู่ศรีไปพร้อมกันเลยเนาะ คุกเข่ากัน คณะสงฆ์กราบลาท่านพระอาจารย์ ครับ ญาติโยมกราบลาพระอาจารย์พร้อมกัน ครับ เป็นบุญเนาะ